นหรือเปล่าครับ เจ้าจ่อยครับตีหัวหยอดครับ โอ้โหไม่ได้ครับเจ้าเหยินครับเจ้าเหยินครับมาจากหมู่บ้านดีครับเจ้าเหยินนะครับนี่ครับ เจ้าเหยินครับ ดูนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยโอ้โหเหมือนนักกล้ามนะครับเจ้าเหยินเนี่ย เอาเปิดหนึ่งครับจังหวะสามต้องมาอู้ห่างครับต้องโอ้โหต้องคุยกันก่อนนะครับจังหวะนี้ครับไม่คุยกันไม่ได้นะครับโอ้โหเจ้าเหยินครับเปิดหลุดนะครับเปิดลงคลองนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ไม่ได้นะครับจังหวะนี้ครับเป็นสกอร์ให้กับ เจ้าจ่อยนะครับ เบอร์หนึ่งเอกชัย76แยก9ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งคะแนนนะฮะ
แห้งมาได้แล้วปอนจะต่อเดียวเลยเราบังเอิญสู้ เราจะชนะกันไป
5-2นะครับเอาละครับ คู่นี้ต้องบอกว่าจ่อยมาเยือนทักทีขอต่อ 2-1นะครับ ตีหัวนี่ครับเจ้าเหยินครับ ตีหัวดีฮะ จังหวะสามต้องแบบนี้ครับ
หัวมันต้องแบบตะกร้อแตกเลยอ่ะ
วันนี้อยู่นี่
หัวกล้ามเป็นหมัดอยู่
เอาคำพูดเอาคำทุกอย่างเอาไปเยิน
2-5นะครับ เจ้าจ่อยเปิดหนึ่งครับจังหวะสามไปไหนครับตีหัวข้ามมาครับ
เปิด
เอาโอ้โหเจ้าเหยินครับยังไม่ยืดหรือเปล่าครับเจ้าเหยินครับ มาถึงก็ลงเตะเลยนะครับ
พอกันเป็นไปได้บ้าง พอกันเป็นไปได้บ้างผม
เนี่ย โอ้มึงครับ
หมอคอยคามไหม
เอาว่าครับเสือดำอ่ะ หมอเสือดำนิดหน่อยฮะ หาไม่รู้มันเคยเตะตะกร้ออยู่บ่ฮัน เตะสักชุดนี่นะเตะเรา
เอาละครับจังหวะสามเจ้าเหยินครับต้องมานะครับยังครับโดนแน่นอนครับลุงพลเจ้าจ่อยโอ้โหขึ้นแล้วครับนี่ครับสงสัยยืดแล้วฮะ ขึ้นเตะนะครับนี่ครับสมกับเบอร์หนึ่งเอกชัยนะครับเจ้าจ่อยนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับสายยาเบอร์หนึ่งนี่
ออกเอามาอยู่
2-6ครับ
ไปหนึ่งตั้งลายแหละ
ไม่ผ่านนะครับเสิร์ฟแบบนี้เจ้าจ่อยนี่ไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆนะครับโอ้โหโดนขากล้องนะฮะ แอดมินนี่
มินซีปี
แอดมินระวังนะครับตะกร้อจะโดนปากหรือเปล่าครับ
แอดมินต้อง หลบนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่ฮะมาดูจังหวะสามครับฝั่งนี้ครับ ออกเบยครับออกครับออกเยอะออกเยอะออกเยอะเลยครับออกเยอะเลยครับ
อายเขา
กรรมการคัน
กรรมการว่าลงอยู่
กรรมการคันเลยไป
จังหวะหนึ่งเปิดสวยครับจังหวะสองสามโอ้โหมีสะบัดข้อด้วยครับโอ้โหเบอร์หนึ่งครับ
ตบมือมันนะ
สุดยอดครับ มีสะบัดเท้าด้วยนะครับ
เยี่ยม
ต่อ 2-1เนี่ย
จังหวะเมื่อสักครู่ครับร้ายมากครับ
สูงแล้ว
เจ้าเหยินเปิดหนึ่งจังหวะสามต้องมานะครับยกสวยๆแบบนี้โอ้โหนี่ครับเจ้าเหยินครับเอานะครับออกอาวุธแล้วครับเจ้าเหยินครับ ต้องมานะครับจังหวะสามครับถ้าจังหวะสามไม่มานี่แย่แน่นอนนะครับ เอาตัดยอดครับจังหวะนี้ไปไหนครับไปไหนครับแก้ข้ามมาโอ้โหไม่แก้ครับเขียวครับเขียวแรงด้วยครับ หล่นข้ามไปว่าไงจังหวะสองครับโอ้โหโดนครับโดนเกี่ยว เอะข้ามไปเลยครับโอ้โห
เร็วจังหวะนี้เนาะ
จังหวะเมื่อสักครู่นะฮะเจ้าเหยินครับเล่นลูกสองครับไม่ยอมเล่นลูกสามครับ
เอายังไปสู่ก็กรรมก็ใต้เขาเลยเดินเขาเตะวะ
3-6นะครับ
ลงคอก็ยังขวาง แล้วก็ข้ายัง
เปิดหนึ่งครับ
เองไม่ทันได้ยืดใช่
จังหวะ สามต้องมาครับนี่ครับ ลุงพลนะครับหรือเจ้าจ่อยเอกชัยเบอร์หนึ่งเอกชัยนะครับ
จบบริจริงมาทันได้
ใครก็ได้ครับสดๆนะครับเจ้าจ่อยบอกครับ ขอสดๆนะฮะ เอาตัดยอดมาว่าไงเปิดสวยๆอย่างนี้ขึ้นนี่ครับต้องมานะครับต้องแบบนี้นะครับ3-6ครับ
แต่ก็เขาไม่ได้ออกเนาะว่า
เจ้าจ่อยเปิดหนึ่งจังหวะสามตีหัวโอ้โหมีตีหัวข้ามเลยครับฝั่งนี้ต้องบอกว่าตัวเล็กนะครับฝั่งนี้ครับ ดูครับยืนคู่กันให้เท่ากันครับสูงมากจะ150นิดๆนะครับ6-3ครับเปิดหนึ่งจังหวะสองสวยๆอย่างนี้โอ้โหล้นเป็นแต้มแน่นอนครับลุงพลหรือเบอร์หนึ่งเอกชัยครับ
ฉายา
แต่ยาลุงพลสองนะฮะ
โอเคครับตบมือครับ
เมื่อการลงให้ต่อ
มาแล้วนะครับ
มันไปมันจะไปเลย
7-3ครับ
วนแล้วบ้านจะดึง
เหยินเปิดหนึ่งเจ้าดาวยกไหลเข้าไปจังหวะสามต้องมาครับนี่ครับจังหวะสามครับเจ้าเหยินครับ ทำได้เด็ดขาดนะฮะ
จะจีบได้ไกลกำเช็ดก็ไม่ได้กำ เตะตุ่มตุ่มค่อยชูขนาด
3-7นะครับ เจ้าจ่อยเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเขียวโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวของเจ้าเหยินนะฮะ
เขาคือสดแต่ว่าทางเนาะ
ทับบอกมันแน่มันบ่ตีงดอกกูตังมันหรอก
มาแล้วนะจะสิโดดทืบมันเองดอก
7-3นะครับลุงพลนะครับหรือเจ้าจ่อยนะครับเบอร์หนึ่งเอกชัยเอายงหลังออกครับจังหวะนี้หลุดออกหลังนะครับ
โอ้เห็นว่าก็ได้
3-7นะครับ เอาเจ้าจ่อยลากเข้ามาไม่ถึงครับขึ้นเตะแก้มาไม่ข้ามครับ4-7นะครับ ไล่มาห่างๆนะครับ เอาเจ้าจ่อยเปิดขึ้นตีหัวเอา เกี่ยว จังหวะนี้ครับเจ้าเหยินครับไม่ทันนะครับ
เตะโดนเลยด้วย
7-4นะครับ เอาเปิดหนึ่งครับเจ้าดาวยกเข้าไปสวยๆเจ้าเหยินว่าไงขึ้นเขียวออกครับโอ้โหมีเขียวออกข้างด้วยนะครับ น่าเสียดายครับจังหวะ3ยังไม่มานะครับเจ้าเหยินครับ เอายังไงลูกนี้จังหวะนี้เจ้าดาวครับ โดนตัวนะครับ9-4ครับ เบอร์หนึ่งเอกชัยยอดเอาเปิดสักวาบยกเข้าไปตีหัว โอ้โหตีหัวดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ของเจ้าเหยินนะครับ4-9นะครับ ทีมงานเดินสายจาก
ดีเค
DK นะครับ ออกนะครับหลุดออกหลังนะครับจังหวะนี้ครับ9-4ครับ เอาเปิดหนึ่งเจ้าดาวยกเข้าไปขึ้นเขียวไม่ข้ามครับโอ้โหเจ้าเหยินจะเขียวหยอดครับ ไม่ข้ามนะครับจังหวะ3นะครับโดนเน็ตมาราธอนคุมกำเนิดครับไม่ยอมให้เจ้าเหยินเกิดนะครับ10-4นะครับ เอายกหลังอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเจ้าดาวยกขึ้นไปไหนครับไปไหนครับเจ้าจอยขึ้นครับจังหวะนี้ต้องขึ้นครับนี่ครับเอายังครับยังไม่ยอมครับ
แต้ม แต้ม
ไม่ยอมครับขึ้นใหม่ครับนี่ครับโอ้โห หลุดออกหลังเองนะครับเจ้าจอยครับจังหวะ3ครับ4-10ครับ
ลาปาดมา
เขียวหูโดนเกี่ยวหลังเท้าครับจังหวะนี้สวยงามมากครับตีหัวโอ้โหเจ้าจอยครับไม่ทันครับ โอ้โหเจ้าดาวนี่ครับ
เกมอะไรก็เกม
ผืนแน่นมากครับเจ้าดาวครับ
เกมอะไร
5-10นะครับ จะจอยเปิดหนึ่งครับจังหวะ3ต้องมานะครับนี่ครับโดนเกี่ยวครับยังไงครับขอเล่นเองครับนี่ครับ เอาใหม่ครับจังหวะ3ครับตีหัวโอ้โหไม่ข้ามครับจังหวะนี้ครับ6-10นะครับ นี่นะครับจังหวะต้องเด็ดขาดนะครับเจ้าจ่อยนะครับหรือเบอร์หนึ่งเอกชัยครับถ้าไม่เด็ดขาดจริงไม่ได้นะครับฝั่งนี้ไม่ธรรมดานะครับดีกีนี่ครับอย่างเจ้าเหยินกับ เจ้าดาวนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของดีเคนะครับบอกเลยนะครับถ้าไม่เก่งจริงไม่ยอมออกจากสนามนะครับต้องเก่งนะครับ แต่มา เจอกับเบอร์หนึ่งเอกชัยนี่ครับน่ากลัวมากครับเบอร์หนึ่งเอกชัยครับอย่างเจ้าจ่อยนะครับ7-10นะครับ
เอาบ่จี กูนี่มึงกับกูฮะ กูไว้ก่อนได้ห้องกูเตะเขาก่อนยกเลิก เดี๋ยวเขาเตะเขาก็โจมก่อน มึงถามหมูก่อนว่าเตะบ่ หมูชัวเขาก็ยกเลิก
วินาเมดแห้งไง
ท็อปท็อปท็อปบอกมันหน่อยมันไม่ตีมึงหรอกบอกมันหน่อย เออ กูไปบอกไม่ได้แล้วมันตีกูบอกมันหน่อย
ถือมันเลย
ลูกนี้ออกนะครับจังหวะนี้ครับเจ้าจ่อยนะครับ
พี่ทางกินอยู่
ปล่อยออกนะครับ
ยิงมันแม่นนะที่
10-7นะครับเอาเปิดหนึ่งครับจังหวะสองจังหวะสามนี่ครับไปไหนครับโอ้โห เจ้าเหยินครับเตะไว้ไหนครับเบอร์1ดีเคครับเจ้าเหยินครับโอ้โห11-7ครับ เอาครับเปิดหนึ่งครับ จังหวะสามต้องมานะครับ ออกครับโอ้โหเตะออกครับเจ้าเหยินครับไม่มาครับจังหวะสามครับมิดเดียวเกมครับ ยังไงครับจะยื้อได้หรือเปล่าครับเอายังไงแก้ข้ามไป ออกครับจังหวะนี้เกมครับ